ทุกคนเคยเห็นของที่ ใช้ไอเทม rare บอสหลายชิ้นไหมครับ แล้วพอหลังจากที่อัปเกรดแล้วมันไม่ดีเท่าที่ควร แล้ววันนี้ผมจะพามาดูครับ ของที่ใช้ rare บอส3ชิ้น แต่พออัปเกรดแล้วไม่รู้สึกดีขึ้นเลย <laughs> วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมก้าวสายขาว คลิปนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่ามีคนขอมาแล้วบังเอิญว่าผมมีเวลาว่างนะครับสำหรับบางคนที่เคยขอคลิปมาแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ทำให้ขออภัยครับผมยังไม่ค่อยว่างเลย คือบางคนนะครับ ผมเคยเจออยู่นะที่ว่าขอแล้วคืออยากให้ผมทำนะตอนนั้นเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็มีงานประจำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาที่ผมจะมาทำคลิป หรือเวลาที่ผมจะเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีเวลาน้อยมากๆนะครับ ช่วงหลังๆนี่ก็ตั้งแต่ที่เมลบินไปนะครับ ก็ต้องมาหาเวลา หักหารเวลานะครับ มาทำการปั้นเมลใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือเวลใหม่นั่นเอง ทีนี้เขาขอมาแล้วมีการแบบว่าดันบวกหนึ่งทีนี้คือแบบว่าเฮ้ยนานๆทีคือผมจะเจอคนที่แบบดันบวกหนึ่งแบบนี้นะ แต่ทีเนี้ยคือผมมีเวลาว่างไงผมก็เลยมาอัดคลิปนี้ให้ดูกัน แต่ผมไม่ได้เอาของมานะ สำหรับวันนี้เราจะมาอัปเกรดในส่วนของหมวกเบเล่แดงกันครับ <laughs> มันชื่อหมวกเบเล่แต่ผมไปเติมคำว่าแดงให้ <laughs> ขออภัยครับ คือผมติดเนี่ยคือหมวกเบเล่ไงแล้วมันสีแดงผมก็เลยเรียกว่าหมวกเบเล่แดง อัพที่เมืองวาแลนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูของกันว่าใช้อะไรบ้าง ผมบอกไปตอนต้นคลิปใช่ไหมว่า อัปเกรดแล้วใช้ rare บอสแล้วมันไม่ดีเท่าที่ควร ใช่ครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูครับว่ามันไม่ดีเท่าที่ควรยังไง คุณเห็นนี่ไหมครับ นี่ไงใช้หัวใจ วิญญาณคนตายนะครับ3ชิ้น ไอ้3ชิ้นนี่มันคือ rare item นะ <laughs> ใช่ครับมันคือ rare item บอส3ชิ้นด้วยกัน จะนับว่าบอสได้ไหมเอ้ยต้องนับว่าบอสสิเพราะว่ามันเป็นบอสทางผ่านนะครับ ก็ต้องนับว่าบอสแหละ แล้วผมจะให้ทุกคนดู option ก่อนนะครับนะ1 2 3 โชะ <laughs> เห็นนี่ไหมครับ option ทางซ้ายมือคือ option ที่ยังไม่ได้อัปเกรด และทางขวามือก็คือ option ที่อัปเกรดแล้วครับ มีความต่างไหม อันนี้คืออัปเกรดขั้นที่1นะครับ มาดูก่อนที่ยังไม่ได้อัปเกรดกัน ATK นะครับบวก 8% Delay Skill นะครับผมลบ1วินาที ความแม่นยำเฉพาะนะครับบวก 7% ฟื้นฟูด้วยไอเทมนะครับบวก 25% ต้านทานอาวุธและเวทนะครับบวก 8% ATK เพิ่มตาม Def นะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้อัพนะ พอมาดูฝั่งที่อัพบ้าง ATK บวกขึ้น 9% นะครับ ก็บวกแค่ 1% Delay Skill นะครับ เพิ่มเป็น 1.2 วินาทีนะครับ บวกมาแค่ 0.2 วิ <laughs> น้อยเนาะ ความแม่นยำความแม่นเฉพาะนั่นแหละนะครับบวก8บวก8ว่ะบวก 9% บวกขึ้นมา 2% นะครับฟื้นฟูด้วยไอเทมนะครับบวก 25% เหมือนเดิมต้านทานอาวุธและเวทบวก 8% เหมือนเดิม ATK เพิ่มตาม Def นะครับเหมือนเดิมอันนี้ผมลองไปถามผู้รู้มาแล้วก็คือ ไอ้เพิ่ม ATK ตาม Def เนี่ยถึงอัปเกรดแล้วก็ยังใช้สูตรเดิมนะครับ ใช่เขาลองไปคำนวณมาแล้วว่ามันใช้สูตรเดิม <laughs> ก็คือคุณก็จะได้แค่ ATK บวก1กับความแม่นยำบวก 2% แล้วก็ Delay Skill เนี่ยลด 0.2 วินาทีก็คือได้มาอีกนิดนึง ที่เหลือก็เหมือนเดิม ใช่ใช้ rare boss 3ชิ้น มันคุ้มไหมเนี่ยคือหลายคนนะก็เก็บไว้แบบว่ารอมีอัปเกรดอีกขั้นนึงแล้วกันนะแล้วค่อยอัพซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้อีกขั้นเนี่ยมันจะมีจริงหรือเปล่า <laughs> ผมไม่รู้นะว่ามันมีอีกขั้นหนึ่งไหมใครที่เล่นเซิร์ฟ EN แล้วช่วยบอกผมทีเถอะว่ามันมีอีกขั้นหนึ่งผมจะได้ไปฟาร์ม rare boss เนาะ ผมจะใช้กับนักแม่นไม่ใช่เลยหรอกมาของที่ต้องใช้นะครับในหมวกเบเล่แดงส่วนใครที่ยังไม่เคยเห็นหมวกเบเล่แดงเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้เนาะ ผมน่าจะให้ขึ้นภาพแล้วหรือเปล่า ไม่เป็นไรขึ้นอีกรอบก็ได้ครับ ของที่ต้องใช้ก็อย่างที่บอกครับ rare item 3ชิ้นครับก็คือ หัวใจวิญญาณคนตายนะครับ3ชิ้นแล้วก็ได้ขนสัตว์สีแดงนะครับ30ชิ้น อันนี้มันจะมีอยู่2ตัวนะครับที่ drop นะครับก็จะมีตัวหนึ่งที่จะ drop เป็นขยะ2ส่วนอีกตัวหนึ่งจะ drop เป็น rare item นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่ drop เป็นขยะ2แล้วกันนะครับเพราะว่ามัน drop ง่ายสุดแล้วหนังแห้งหยาบนะครับ โอ้ใช้50ชิ้นเลย อันนี้ก็ drop ง่ายเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า drop ที่ไหนบ้างผมอัดอยู่ใช่ไหมโอเคอัดอยู่ <laughs> คือผมระแวงไงผมกลัวผมอัดไปแล้วแล้วผมลืมกดอัดอะไรเงี้ยอุ๊ย อุ๊ยสวยจังเลย อยากได้มั่งอ่ะ <laughs> ผมเห็นชุดนี้แล้วผมน้ำตาจะไหลคือชุดเนี่ย ผมมีนะมันเป็นชุดนินจาที่ผมมีในเมลหลัก ก่อนที่มันจะโดนลบไป น้ำตาจะไหลว่ะเห็นอย่างนี้แล้วน้ำตาจะไหล จะมาอัดคลิปน้ำตาจะไหลตัวนี้ไม่ได้โอเคเรามาที่เมือง มหานครเอลดันนะครับเราจะมาทางนี้นะเราจะมา drop ในส่วนของ rare item boss ที่ใช้3อันครับย้ำว่า3อันด้วยนะ <laughs> คือว่ามันใช้3อันแล้วรู้สึกเหมือนมันไม่คุ้มค่านะ มันจะมีบอสอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบอสทางผ่านนะครับตรงนี้อ่ะกดเข้าไปเลย เปิดเผยตัวมาแล้วเจ้าผีนะครับ อย่างที่บอกครับไอ้ผีตัวนี้นี่แหละนะครับผม drop rare item ใช่ drop rare item ผีนี่นี่แหละ <laughs> ไปไปไปกูไม่ตีกับมึงหรอก โอ้ กลับแล้ว <laughs> ไม้โชว์ตัวแค่นี้แหละ เพราะมันต้องใช้ประมาณ 3 ชิ้นก็ ใครที่เล่น EN บอกผมทีเถอะว่ามันมีอัปเกรด ผมจะได้มา drop และเตรียมตัวอัปเกรด เพื่อไปใช้กับนักแม่นธนู <laughs> ผมรู้สึกเหมือนว่าถ้าอัปเกรดขั้นนี้แล้วมันไม่มีขั้นที่2เนี่ย ก็ไม่มีอะ <laughs> ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ทำไมรู้สึกหัวเราะแห้งๆวะ โอเค ไปตัวถัดไปเลยดีกว่าครับ ตัวถัดมาผมว่ามาที่ทะเล ผม <laughs> ลิ้นพันกัน ทะเลทรายเอริดันนะครับผม มา เราจะมาหาตัวที่ drop หนังแห้ง เหี่ยว เฮ้ย แห้งเหี่ยววะ <laughs> ผมพูดไปแห้งเหี่ยวใช่ไหม หนังแห้ง หยาบ หนังแห้งหยาบ พูดผิด ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ นี่ไง ได้แล้ว เป็นขยะ1นะครับผม มาไปดูตัวถัดไปเลยดีกว่านะครับ ตัวถัดมานะครับ เราวางมาที่เมืองปิราเนซ่านะครับ เดี๋ยวเราจะมากัน ทางไหนวะ ผมหลง ผมหลง เอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าผมจะหลงทางนะ เอ้ย ไม่สิ ไม่น่าจะหลง น่าจะต้องเป็นทางนี้แน่นอนเลย ใช่ใช่ใช่ มันต้องเป็นทางนี้อย่างแน่นอนครับ และแล้วก็ถูก เฮ้ย ผมยังจำได้อยู่ คือแมปอิลูน่าเดี๋ยวนี้มันเว้ย เดี๋ยว โอ้เฮ้ย เดี๋ยว มีหลบหลีกนะ เฮ้ย ทำไมตีเข้าอ่ะ มันตีผมเป็นเวทวะเมื่อกี้ ผมมองไม่ทันนะครับ แต่รู้สึกเหมือนผมโดนไป 1,800 1,800 หรือ 1,900 1,900 โอ้โห โดนเยอะเหมือนกันเนี่ย โอเค มาทางนี้นะครับ เอาง่ายๆว่าอิลูน่าเส้นทางแมปมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ คน <laughs> เราจะจำไม่ได้มันก็ไม่แปลกนะครับผม และหลังๆนี่มันผมจะจำไม่ได้เยอะมากด้วยนะ คือมันจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างจำได้กับจำไม่ผิด ประมาณนั้นแหละนะครับผมจะจำได้ประมาณนี้ แต่ที่โอ้โอ้โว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  ยังดุเหมือนเดิมเลยนะ คือทำไมผมถึงจำตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ คือก่อนๆนี่ผมมาเวลตรงนี้นะ ตอนนี้ผมเล่นขมังเวทอะ พูดถึงน้ำตาจะไหล ขมังเวทผมไม่มีต่อไปแล้วครับ <laughs> ไปห้องกระเมลหลัก นี่ครับ ได้ขนสัตว์สีแดง เมื่อก่อนเนี่ยผมตามหาไอชิ้นนี้ตั้งนานมากเลยนะครับ คือตามหาเพื่อทำผ้าพันคอสีแดงอะ ใครจำได้บ้างครับผ้าพันคอสีแดง ยุคก่อนๆนี้ผมเคย drop มาทำขายด้วยนะ ใช่ ทำขายได้จำนวนมากด้วย คิดถึงจังเลย เจ้าพวก monster มันเป็นตัวผ้าคลุมตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวถือเคียวเนาะ ตัวนี้นะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เขาขอมาผมก็ทำให้นะครับสำหรับบางคลิปอาจจะยังทำให้ไม่ได้นะครับผมไม่ค่อยมีเวลาเนาะ วันนี้มีเวลาแล้วก็บังเอิญเจออะไรแปลกๆอย่างเช่นคนดันนะครับ ดันบวกหนึ่งนานๆที่จะเจอคนดันบวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปเวลต่อแล้วนะครับผมไม่ได้เวลเมลตัวเองนะ คือไปเวลเมลให้แฟนนะครับ ส่วนของผมนี่เดี๋ยวค่อยปั้นทีหลังนะครับ <laughs> คือผมมันต้องเตรียมอะไรอีกเยอะไงในการปั้นเมลอ่ะ ต้องไปหาของเตรียมนู่นเตรียมนี่ แล้วก็เปิดช่องตัวละครนะครับ อีกหลายอย่างมากมายเลยนั่นเองนะครับ เพราะตั้งแต่เมลบินไปนั่นแหละ หาของใหม่หมดทุกอย่างครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ